ปะทะกับมวยเล็กๆมาอย่างโชคโชนนะครับต่อยเป็นร้อยครับสำหรับมวยไทยส่วนมวยสากลอาชีพครับชกมาทั้งหมด5ครั้งครับก็เป็นนักชกไร้พ่ายครับ ชนะ ทั้ง5ครั้งเลยนะครับเป็นการชนะน็อก1ครั้งครับปัจจุบันก็เป็นเจ้าของแชมป์สภามวยแห่งเอเชียรุ่น มินิมัมเวทครับ ส่วนประวัติของ นักชกฟิลิปปินส์เชิญคุณสารชัยครับ
ริชิบริสนะครับก็เป็นนักชกฟิลิปปินส์ที่เพิ่งจะแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ เดินทางมาชกที่พัทยานี่นะครับแล้วก็ชนะรวดแต่ว่ามาพลาดท่าในไฟท์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ถือว่า เป็นคู่ชกที่อันตรายคนหนึ่งของเพชรมณีนะครับ ดูครับ เดินหน้าอัดเลยนะครับ
ดู speed หมัดไวนะ แต่เป็นมวย weight 105 ปอนด์เต็มๆนะ เพชรมณีนั้น วันนี้ชกในพิกัด107 ปอนด์ ดูรูปร่างจะใหญ่กว่าหน่อยนะคุณสุนนท์นะ
ครับ ก็ อยู่ในชุดเดียวกับเพชรจอแฮและก็ก้องพลากุลวงศ์นะครับ ถือว่าเป็นคือลูกใหม่ครับในวงการมวยสากลอาชีพเมืองไทย เพชรมณีนี่ก็โดดเด่นมาจากมวยไทยนะครับ สมัยต่อยมวยไทยก็เป็นยอดฝีมือเลยนะครับ นักชกฝีมือจัดจ้านและก็เหลี่ยมเชิงถือว่าสุดยอด แต่พอมาชกมวย
ริชบินนี่ทนเหลือเกินครับต่างคนต่างโดนครับเพชรมณีก็โดนครับโอ้โห แลกกัน
เต็มๆเลยนะครับ
แลกกันเต็มๆสนุกดีเหลือเกินครับมาถึงยกที่3ครับขอบคุณ AC Shopping Center ครับ หมายเลขโทรศัพท์ 026682220 นะครับขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลครับ Maximo Solution โดยนายพลคนขอนแก่นนะครับและขอบพระคุณท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนครับท่านพันเอกพิเศษจรูน อัมพาท่านดร.อิสราตันตราภรณ์นะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านประธานบริหารพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับคุณโอรสชุติมันครับ
ครับช่วงพักยกครับทางด้านชิโน่เทรนเนอร์ญี่ปุ่นบอกว่าให้เพชรมณีนั้นออกสเต็ปขาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ขยันออกหมัดครับคุณสาชัย
ครับ
ดูครับดูการยกนี้ชกยกนี้ของเพชรมณีดูนะครับแต่เดินเข้าหาแล้วก็เน้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับขยันครับยกนี้ดูแล้วดูการชกของเพชรมณี
นี่ครับโอ้โหอัปเปอร์คัตมา นี่ครับแหมยืนนิ่งก่อน เพชรมณีก็จิ้มซ้าย แหมริชบริสนี่ทนทานจริงๆนะครับ นี่แล้วแถมยังมีโต้หนักๆอีก โอ้โห สุดยอดครับนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับ สามารถเล็กนี่ยังน็อกไม่ลงครับเพชรมณีจะทำได้หรือไม่
วันนี้เห็นอุ้ยโอ้โหครับคุณสัจชัย
ฮะ
แม่เหมือนจะสำลักอะไรหรือเปล่าครับเพชรมณีครับ
อ้าว ยังไงครับ
โอ้ครับ แม่เมื่อกี้ภาพ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ครับ
กดไหลย้อนมาฮะ
ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าแม่ภาพมันไวมากครับ
ครับ
และจังหวะก็หยุดไปครับ ริชีบิทก็เลยลุยเลยครับดูครับแม่ โอ้ครับอัดลำตัวครับริชีบิท แม่เขาเห็นโอกาสครับ
แม่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องดูนะฮะ แต่ริชบริกก็ยังคุมเชิงอยู่นะครับ
แม่แต่เขาไม่บุกมาแล้วก็ มีโอกาสหายใจได้สบายๆครับ
โอ้โหโดนอีกครับ
โอ้ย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 
แม่ไม่ดีนะครับเพชรมณีโอ้โหนี่ โอ้โห
โอ้ยโดนนะ
โอ้ยน้ำกระจายเลยครับหมัดขวาเม็ดนี้
โอ้โห พยายามจะ ประคองตัวอุ้ยโดนอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ลูกซ้ายสั่นเลยครับ
แม่
มา
มีเสียวแล้วครับ
โอ้โหสงสัยระบบการย่อยไม่ดีนะ ประคองตัวครับมาถึงปลายยกแล้วครับ
โอ้
นี่
โหไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ แม่
ปั่นป่วนระบบโอ้โห
โอ้ย
โอ้โดนขวาครับ
โดนเยอะครับ
แม่
แม่ทำให้เสียจังหวะไปพอสมควรนะคุณสุนนท์นะ
ครับ ช่วงท้ายแล้วครับ ริชีบิได้ใจใหญ่เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ต้องตอบโต้บ้างครับหมดยก
ที่บริตนี่ทนทานเหลือเกินนะครับโดนเยอะเหมือนกันฮะไม่ลงครับขอบคุณ Air Mitsubishi Heavy Duty ระบบ Jet Flow นะครับขอบคุณ AEC Shopping Center นะครับขอบคุณ Grand and Grand Sport Group จำกัดขอบคุณบริษัทเสียมยับจำกัดผู้ผลิตหมอนยางพาราขอบคุณปานาโอสถครับยาแคปซูล VMAX สู้ทุกสนามและเครื่องมือการเกษตรไทยเจริญการช่างครับ
ดูยกสุดท้ายนะครับเพชรมณีอุ่นเครื่องครับ กับริชีบิท เกมก็เข้มข้นครับคุณสารชัย
มา ครับก็
ครับ
ดูแล้วนี่ก็ยังมีโอกาสน็อกได้ทั้งคู่นะครับ
โหริชีบิทเร่งเลยครับ โอ้โหอัดขวาเข้าไป
โอ้ โห
ดีครับว่าไม่โดน
มา
เข้าจุดโฟกัส
จริงๆริชชี่บริดเนี่ยอย่างที่บอกนะคุณสุนนท์
โอ้ จังหวะหัวชนกันครับ เข้ามวยแล้วก็เข้าผิดจังหวะครับ ไม่ได้เจตนาครับ
ครับ เอาว่ากันต่อ เดิน ขยับนะครับวันนี้ระวังตัวแล้วนะครับเพชรมณี ริชชี่บริดมาซ้าย ชินต่อยได้มันโอ้ย
โอ้โห ขวาเข้าครับ ลูกนี้ ไม่ปะทะแล้วครับเพชรมณี มั่นใจครับว่า ทำผลงานได้เหนือกว่า มีจังหวะก็ รัวเป็นชุดครับ ริชิบิทเหมือนจะรู้ว่าเป็นรองครับคุณสัญชัย
ไหนยับ ครับ
พยายามจะ หรือว่าจะเอาน็อกนะครับเทพริชิบิทครับดูการต่อยยกนี้ออกแรงเยอะมากครับ
แต่ว่า มาดูครับเพชรมณีนี่ มีจังหวะแล้วนะครับ น่าเล่นฝีมือแล้วล่ะตอนนี้เน้นยับ ยับไว้ครับยับ โชว์ฝีมือโชว์จังหวะฝีมือบ้างครับทางด้านเพชรมณี เพชรบีก็จะไล่ไม่ทันแล้วครับ เอาละครับ เอ้าโหบวกอีกทีนึงยังมีหวังนะครับริชบริด
กะเอาทีเดียวจอดเลยครับริชิบิทโอ้
จริงๆในยกที่3มีโอกาสนะริชบริด
ใช่ครับ
แต่ทำไม่ได้นั่นเอง
ของเราก็อ่อนลงไปครับยก3โดนครับ
ครับ
แต่ดีครับว่าซ้อมดี กินดีอยู่ดีซ้อมถึง
ก็มีช็อตไปบ้างแต่ว่าก็ฟื้นมาทันนะฮะ แต่ริชบริดครับตอนนี้เร่งโอ้โห
ช่วงพักยก3ครับทั้งเทพฤทธิ์และก็ชิโน่ช่วยกันนวดเฟ้นครับ
ครับ
<laughs> ทำให้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็สร้างผลงานได้ดีนะครับ3ยกที่ผ่านที่เหลือครับ หมดยกสุดท้าย นี่แหละครับขวาลูกนี้โดนเต็มๆเลยครับ จังหวะเอาคืนของนักชกไทย อัดลำตัวครับ ลำตัวครับ แล้วก็ใบหน้า อัดลำตัวชายโครงฮุกซ้ายครับครบเครื่องครับเพชรมณีวัน
คู่นี้ได้แก่ ผู้ชนะก็คือนักชกฝ่ายแดงครับเพชรมณีกอเกียรติยิม ชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ ก็ โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ และลำดับต่อไปนี้นะครับจะเป็นกำลังใจที่มอบให้กับเพชรมณีก่อเกียรติยิมนะครับ ท่านแรกนะครับเรียนเชิญตัวแทนบริษัท AEC Shopping Center จำกัดนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ มอบกำลังใจให้กับเพชรมณี